ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ เก้าโมงกับ ห้าสิบเก้า นาทีนะครับ ก็มาถึงช่วงคุยกันยามเช้านะครับ ในเรื่องของ Fixed Odds แล้วก็ rate ราคาในคู่ต่างๆนะครับ ที่จะลงทำการแข่งขันในค่ำคืนวันนี้นะครับ เราก็ดูเฉพาะเรื่อง rate เรื่องราคานะครับ handicap Fixed Odds เท่านั้นนะครับ ส่วนเจาะลึกอ่ะมันจะมีอยู่คู่หนึ่งไปอยู่ช่วงค่ำนะครับ ก็เลือกชมเลือกชอบได้ตามอัธยาศัยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ เมื่อเมื่อวานนี้นะครับ ก็ที่ให้ไปก็เข้าไปนะครับ แล้วก็ใน สาม คู่นะครับ ก็เข้าไป สอง ตายไป หนึ่ง นะครับ โดยในคู่เอลฟ์บอกกับปาโพสนะครับ เอลฟ์บอกเอาชนะ สามศูนย์ นะครับ คู่นี้คือคู่ที่เข้า หนึ่งในสาม ที่ผมบอกนะครับ แต่ถ้าวิเคราะห์โดยรวมเนี่ย ไอเนี่ยตายครับเนี่ย ลูซัมเบล็อกนะครับ ไล่ถล่มโทบอลคอสตาเนไปถึง ห้า ประตูต่อสอง นะครับ แล้วก็ไอ้นี่ก็เสร็จเนี่ยเนี่ยเนี่ยปาร์คซิเซนะครับ บอลอะไรก็ไม่รู้ครับ แหมต่อเขาตั้งมโหฬารครับ ปรากฏว่าแพ้คาถิ่นไปเลยครับ ศูนย์ประตูต่อสี่นะครับหนึ่งในสามคู่ที่ตายก็จะมีเชอริฟติลัสปอร์นะครับ หมดสภาพครับ แพ้ต่อเซล่า เอฟ เค ไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับโบเตฟพอดิฟนะครับ ก็เอาชนะมาริบอร์ไป สองหนึ่ง นะ นี่แล้วก็คู่เอกของเรานะครับ ที่วิเคราะห์หน้าช่องเมื่อคืนนะครับ วิสลาคาคอฟก็เอาชนะ เค เอฟ ลาปิไป สองศูนย์ นะครับนำตั้งแต่ สอง นาทีแรกนะครับนะเพราะงั้นสูงแรกเราก็ฟรีไปนะครับ ไม่นับนะ แล้วก็ไปได้อีกเม็ดก็ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ ช่วงท้ายๆเลยนะครับ มาได้ทำให้พวกเรากินเต็มไปนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ผลงานก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้ ทีนี้ในค่ำคืนวันนี้นะครับ ในค่ำคืนวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าก่อนจะไปตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ก่อนนะ อย่างที่ผมบอกไว้เห็นไหมไอ้เจ้าคู่ฟอสเนอร์เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมบางท่านบอกว่าเป็นราคาแปลกเห็นไหมต่อแค่หน้าปอนะครับอันจ่าฝูงอันดับหนึ่งบุกไปเยือนอันดับสิบต่อหน้าปอนะครับ สมัยก่อนเนี่ยถือว่าเป็นราคาแปลก ก็จะลองเล็กเนี่ยเล็กยาวิกกันมโหฬารนะครับ แต่ผมบอกแล้วว่าคู่นี้ข้ามไปนะครับ เพราะราคามันเป็นไปได้ทั้งจริงและหลอกเห็นไหมผลสุดท้ายไอ้จ่าฝูงที่บุกไปต่อแบบไม่น่าชนะต่อหน้าปอก็เอาชนะไป หนึ่งศูนย์ <laughs> เห็นไหมนี่แหละมันตกเบ็ดเราอะเห็นไหมนะครับ อ่านี่ที่อยากจะเอามาให้ดูนะครับ ส่วนไอ้เคปลาวิกก็เอาชนะได้แค่ สองหนึ่ง นะครับทอตตูเนี่ยเอาชนะเวสเมเนียอ่าเวสเมเนียไป สองหนึ่ง เลยนะครับอ่าประมาณนี้นะ ทีนี้เราไปดูของวันนี้กันนะครับ ค่ำคืนวันนี้ต้องบอกว่าเป็นบอลเล็กทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีนอร์เวย์นอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับชาร์ปส์บอกจะเจอกับโรเซนบอกนะครับ ไอร์แลนด์พรีเมียร์นะครับกันเวย์ยูไนเต็ดเจอกับวอเตอร์ฟอร์สโบฮีเมียนเจอกับสลิโกโลเวอร์ ดันดักเจอกับด็อกเคดานะครับเตะพร้อมกันตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ มีโรมาเนียซูเปอร์ลีกหลงมาสองคู่นะครับผมก็จับราคา rate มาให้นะครับ สี่ทุ่มครึ่งนะครับฟาลูคอนสแตนตานะครับเจอกับยูนิเลียนะครับ ตีหนึ่งครึ่งนะครับเฮอร์แมนสตัดเจอกับ ซี เอส คาอิโอวานะครับ ในไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับเตะพร้อมกันตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับจ่าฝูงคอกซิตี้จะเจอกับฟินฮาร์ป แอตลอนทาวนะครับจะเจอกับลองฟอสทาว ยู ซี ดับลินเจอกับทีตี้ยูไนเต็ด เคอรี่ เอฟ ซี เจอกับเบวันเดอร์เลอร์นะครับเวกฟอร์ดเยาวชนเจอกับคอปลัมเบอร์นะครับ แล้วก็ปิดท้ายที่ไอซ์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับมาอีกแล้วครับไอตัวแสบของเรานะครับ ไอ อาร์ เล็กยาวิกจะเจอกับกรินดาวิกแหมชื่อนี้คุ้นหูมาก <laughs> สองตีสองสิบห้านาทีครับไอ้กรินดาวิกเนี่ย ทดเจ็บใช่ไหม ทีนี้เราไปดูเรื่อง rate ราคากันเลยนะครับ คู่แรกนอร์เวย์เอลิเตเซเลียนนะครับหกทุ่มชาร์ปส์บอกศูนย์แปดเปิดบ้านรับการมาเยือนของโรเซนบอกนะครับ ก็ราคาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ปลบสิบนะครับเจ้าบ้านชาร์ปส์บอกต่อปลบสิบนะครับ ราคาเนี่ยไหลไหลเป็นบวกให้กับเจ้าบ้านนะครับเพราะว่าราคาเปิดตอนแรกเนี่ยชาร์ปส์บอกเนี่ยต่อที่ปลบห้าน้ำล้นถึง สองจุดศูนย์เจ็ด นะครับตามบอร์ดมาตรฐานบอร์ดนี้นะครับ ก่อนที่จะไหลไป เป็นปลบสิบนะครับปอได้ไม่เต็มแล้วตอนแรกได้ล้นล้นตอนนี้ได้ไม่เต็มแล้วนะครับได้แค่เก้าสิบสองเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้ามองเนี่ย คู่นี้น่าจะมีผลแพ้ชนะนะครับน่าจะมีผลแพ้ชนะเพราะว่า เรทราคาของหน้าเสมอเนี่ย มันสูงมากนะครับเพราะงั้นโอกาสออกเสมอเนี่ยก็ยากใช่ไหมตัวเลขยิ่งมากก็แสดงว่ามันยิ่งยากอ่ะใช่ไหม อ่าอันนี้ว่ากันตามตัวเลขเลยทีนี้ถ้าดูที่ fixed odds นะครับ fixed odds ของชาร์ปส์บอกมันจะได้ไหมนะครับมันจะได้ไหมถามว่า มันอยู่ในทรงนะเออมันอยู่ในทรงนะ แล้วก็ ไอของโรเซนบอกเนี่ยก็ต่ำกว่าเกณฑ์นะครับก็ต่ำกว่าเกณฑ์ไอคู่เนี้ย ออกได้สามหน้าเลยนะครับออกได้สามหน้าเลยแล้วก็ ต้องไปดูในรายละเอียดครับในเรื่องของสถิติการเป็นเจ้าบ้านการเป็นทีมเยือนสถิติการเจอกันนะครับ แต่ว่าถ้าดูด้วยด้วย handicap กับ fixed odds ที่เปิดแล้วก็ไหลเนี่ยบอกได้เพียงว่าคู่นี้ไม่น่าจะจบลงด้วยผลเสมอนะครับน่าจะมีผู้ชนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านชาร์ปส์บอกหรือทีมเยือนโรเซนบอกนะครับ แต่ว่า แนวโน้มของราคาเนี่ยมันมันเป็นบวกให้กับชาร์ปส์บอกเท่านั้นเองครับที่บอกได้นะครับแล้วก็ rate ราคาเนี่ยต้องบอกว่า ของชาร์ปส์บอกเนี่ยครึ่งลูกเนี่ยดูครับมันสูงนะ ได้เต็มเวลาเสียเสีย แปดสอง นะครับแล้วก็หน้าเสมอได้แค่ หกเจ็ด นะครับ ครึ่งแรกก็ กดราคาเต็มที่เหมือนกันนะครับเห็นไหมมันสู้เดสูงแรกมันลูกควบอ่ะเห็นไหม เพราะงั้นคู่นี้นะครับคู่นี้ ถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าแล้วก็ยังน่าอยู่เจ้าบ้านนะครับดูตามเรทราคาเนี่ยนะครับ แล้วก็เจ้าบ้านอยู่อันดับที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมดูก่อนนะ สิบห้ากับแปดอ่ะเพื่อนๆชาร์ปส์บอกอยู่สิบห้านะแต่วันนี้เป็นต่อโรเซนบอกทีมอันดับแปดหน้าปออ่ะเออนะ คือถ้าไม่ซีเรียสอะไรมากสำหรับเพื่อนๆหน้าบอร์ดหกเจ็ดก็อยู่ได้ชาร์ปส์บอก หยอดพอค่าขนมนะครับ ได้เสียก็ไม่เดือดร้อนอะไรนะครับนะเพราะแต่ว่ามองว่าชาร์ปส์บอกดูเป็นราคาที่โอเคอยู่นะครับ อ่ะทีนี้ไปคู่ถัดไปทีนี้ย้ายลีกไปที่ ไอร์แลนด์พรีเมียร์นะครับวันนี้มีทั้งพรีเมียร์แล้วก็ดิวิชั่นหนึ่งเลยนะครับสำหรับไอร์แลนด์นะครับ เตะพร้อมกันตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับคู่แรก โบฮีเมียนจะเจอกับสลิโก้นะครับโบฮีเมียนที่เท่าไหร่นะครับ โบฮีเมียนอันดับแปดนะครับสลิโก้อันดับหกก็ต้องถือว่า ราคาสูสีนะครับราคาสูสีแล้วก็ rate ไม่ดี <laughs> rate โบฮีเมียนไม่ดีครับ เปิดมาที่ครึ่งควบลบสิบตอนนี้เป็นครึ่งควบน้ำล้น สองจุดศูนย์สาม แล้วนะครับ อ่าแล้วก็ครึ่งลูกเนี่ยเหลือแค่ เจ็ดสาม น้ำแต่ถามว่า โอกาสที่มันมัน มันจะได้เดี๋ยวผมดู fixed odds ก่อนนะ fixed odds ที่ราคาเปิดนะครับ fixed odds ที่ราคาเปิดก็ยังอยู่ที่ครึ่งลูกอะ่ะเนี่ยเนี่ยเลขชุดเนี้ย นะครับ โอ้ยเดี๋ยวขออภัยขออภัย เนี่ยเลขชุดเนี้ยนะครับมันเป็นราคาของ บอลต่อครึ่งลูกนะครับแล้วถามว่าถ้าเป็นราคาของบอลต่อครึ่งลูกโอไหมโบฮีเมียนยิงครับนะ โบฮีเมียนน่าจะมีสกอร์นะครับน่าจะมีสกอร์ก็ดูจากสูงเต็มเนี่ย สองจุดห้า ก็เป็นไปได้อยู่นะครับ ถึงแม้มันจะไหลไปเป็นน้ำล้นน่ะถึงแม้มันจะไหลไปเป็นน้ำล้นน่ะ แต่ผมมองว่า rate มันก็ยังนิ่งอยู่ก็ยังมองว่า ด้วยราคาเปิดแล้วก็ล่าสุดเนี่ยยังเชื่อว่าโบฮีเมียนมีสกอร์ครับนะ โบฮีเมียนมีสกอร์แหละนะ จะยิงมากกว่าหนึ่งหรือ จะยิงแค่หนึ่งเนี่ยแต่ว่าโบฮีเมียนนะมีสกอร์แล้วก็มันเป็น rate ของราคาครึ่งลูกนะครับ เพราะงั้นถ้าถามผมใช่ไหม เรทมันสูสีนะเพื่อนๆมัน แต่โบฮีเมียนมันมันมันก็ค่อนข้างโอเคกว่าสลิโก้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเลือกคู่นี้นะครับดูจากแค่ fixed odds กับ handicap เนี่ยผมก็ว่าทรงโบฮีเมียนน่าจะได้นะครับแล้วก็ น่าจะอยู่ที่ครึ่งลูก เจ็ดสาม นะครับโอกาสจะดีกว่าเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเพื่อนๆหน้าบอร์ดไปอยู่ที่ครึ่งควบ ลบห้าอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าชนะแค่ช่วงห่างเม็ดเดียวเนี่ย ลงทุนร้อยเพื่อนๆจะได้แค่ห้าสิบนะ แต่ถ้ากัดฟันอยู่ตรงนี้ไปเลยเมื่อดูจาก fixed odds แล้วก็ handicap เนี่ยเชื่อว่ามันจะเฉือนใช่ไหมพอมันจะเฉือนถ้าเพื่อนๆอยู่ที่ครึ่งลูกเนี่ยเพื่อนๆจะได้เจ็ดสิบสามบาทจากการลงทุนเท่ากัน มันอยู่ที่การเลือกราคาต่อนี่แหละนะครับ คู่นี้ผมว่าน่าอยู่โบฮีเมียนนะที่ครึ่งลูกเจ็ดสาม คู่ถัดไปเป็นดันดักเจอกับด็อกเคดาครับเชื่อว่าน่าจะมีอันดับต่างกันหรือเปล่า ดันดักอันดับเก้าครับด็อกเคดาอันดับสิบโอ้โหสูสีแล้วก็เป็นราคาวัดใจด้วยนะครับ แข็งนะราคาของดันดักเนี่ยครึ่งลูกแปดสาม ครึ่งลูกแปดสามแล้วก็ fixed odds คงที่ handicap คงที่นะครับ ถามว่าที่ราคาครึ่งลูกกับ fixed odds แบบนี้ไหวไหม เนี่ย ดันดักยิงนะ <laughs> ดูจากสตาร์ทแล้วก็ล่าสุดเนี่ย ดันดักยิงเพียงแต่ว่าเขาระแวงที่หน้าเสมอเท่านั้นเองนะครับ ด็อกเคดาผมมองว่าชนะไม่ได้หรอกนะครับ แต่มันจะยันเสมอ นะครับมีโอกาสยันเสมอเพราะว่า rate ตัวเนี้ยมันต่ำนะครับแต่ว่า แหมบอลมันยิงอ่ะเพื่อนๆดันดักมีหนึ่งแล้วอ่ะจะหนึ่งบวกหรือไม่บวกไม่รู้อ่ะ ดันดักมันมีแล้วอ่ะเพราะงั้น ถ้าต้องเลือกก็ต้องเลือกดันดักอ่ะ <laughs> บอลมันยิงแล้วอ่ะใช่ไหม ก็ลุ้นแค่ว่าด็อกเคดามจะยิงได้หรือไม่ได้ยิงได้ก็เสมอยิงไม่ได้มันก็เสร็จเลยนะครับเพราะงั้นคู่นี้ ผมยังเลือกดันดักเจ้าบ้านนะครับ คู่ที่สามนะครับ กันเวยูไนเต็ดเจอกับวอเตอร์ฟอร์สดูจากราคาแล้วก็แหม เดี๋ยวไปดูอันดับก่อนนะครับ กันเวเจอกับวอเตอร์ฟอร์สอันดับห้านะครับรับการมาเยือนของอันดับสามนะ แล้วให้อันดับห้าเจ้าบ้านเป็นต่อนะครับ ดูดูนะ อันดับห้าเป็นต่ออันดับสามเล่นในบ้านแล้วราคาแข็งที่ครึ่งลูกเลยนะไม่ใช่ปอนะครับ แข็งที่ครึ่งลูกน้ำล้นน้ำเต็มนะครับแข็งที่ครึ่งลูกน้ำล้นน้ำเต็มนะครับ เอ่อแต่เลทเนี่ย ต้องบอกว่ามัน ไม่ผ่านเอาเลย <laughs> พูดง่ายๆที่ราคาครึ่งลูกเนี่ย มันไม่ผ่านเลยนะครับ มันไม่ผ่านเลยนะ เออ ทำไมมันถึง เรทไม่สวยเลยวะ เออ เรทไม่สวยเลยนะ แต่ผมมองว่า อืม คู่นี้ผมอยู่ Waterfalls ได้ไหม เออ ผมว่าเรทมันไม่สวยครับ แล้วก็มันมีแต่เต็มกับเต็มอ่ะ นี่ก็เต็ม นี่ก็เต็มนะครับ อืม แถมสูงต่ำก็น้อยด้วยนะครับ คู่นี้ขอ Waterfalls ครับ เนื่องจาก Fixed Odds มันไม่ผ่านนะ Fixed Odds มันไม่ผ่านแล้ว ถึงแม้ราคามันจะแข็งที่ครึ่งลูกลบห้า แต่ว่ามันไม่ไปด้วยกันนะ <laughs> แล้วก็ราคาส่วนใหญ่เนี่ยมันให้แบบ ชนะแล้วได้งามๆเกินนะครับ คู่นี้ขออยู่ Waterfalls นะครับ ไป ไปกันที่โรมาเนียดิวิชั่นหนึ่งครับ ไม่เคยเห็นมาก่อน มาดูกันนะครับ ฟาลูนคอนสแตนตาจะเจอกับ ผมอ่านอะไรเนี่ย ยูนิเลียกันแล้วกันนะครับ ยูนิเลียเนาะ ราคาเนี่ยเปิดมาที่ครึ่งควบลูกบวกสิบ หนึ่งจุดเจ็ดแปด นะครับ ขยับไปเป็น หนึ่ง ลูก แทนที่จะเป็น หนึ่ง ลูกลบห้า ไป หนึ่ง ลูกลบสิบ เลย ไป สอง ขยอกนะครับ ที่ราคาเปิดครึ่งควบลูกใช่ไหม ที่ราคาเปิดครึ่งควบลูกเนี่ย ต้องบอกว่า เดี๋ยวผมจัดครึ่งควบลูก มันผ่านนะเพื่อนๆ จะบอก <laughs> ที่ครึ่งบวกสิบอะ ครึ่งบวกสิบอะ มันผ่านเลยนะ อืม <coughs> มันผ่าน มันสวยเลยนะ ทีนี้พอขยับไปเป็นหน้าหนึ่งลูกนะครับ โอ้โห หน้าหนึ่งลูกก็งามอีกนะ อืม น่าอยู่ฟาลูคอนเซนต้านะครับ อืม น่าอยู่ฟาลูคอนเซนต้านะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ เนี่ยดูดิเพื่อนๆ ปอเนี่ยได้ห้าหกเองอะ <laughs> ครึ่งลูกอะยังได้เต็มเสียถึงเก้าสองด้วยนะครับ ราคาเต็มเกมก็ลูกเลยนะครับ ลูกลบสิบใช่ไหมเออ มันกดน้ำไอ้เจ้ายูนิเลียทีมเยือนหน่อยนึง แต่ว่าผมว่าไม่เป็นผลนะครับ ดูราคาครึ่งควบสิ จ่ายหกหก คู่นี้นะครับ ถึงแม้ว่าเราอาจจะคุ้นชื่อของฟาลูคอนเซนต้ามากกว่านะครับ แต่ราคาเนี่ย มันก็บ่งบอกว่าฟาลูอะนะครับ คู่นี้ผมเลือกฟาลูนะ เรทมันก็สวยอะสวยนะ แต่ว่าเราไม่ค่อยมาเยี่ยมเยือนโรมาเนียเลย ไม่มีเลยเนาะ เพิ่งจะมาครั้งแรกครับ เห็นราคาแบบนี้ก็ ถ้าเราดูกันที่ตัวเลขมันก็ต้องไปที่ฟาลูคอนเซนต้านะครับ คู่ที่สองในโรมาเนียเนี่ยเป็นเฮอร์มันสตัดจะเจอกับคาอิโอวานะครับ เอ่อ คู่นี้นะครับเขาให้ทีมเยือนไคโอวานะครับ แข็งที่ปอลบห้านะ แข็งที่ปอลบห้านะ นี่เห็นไหม น้ำล้น สองจุดศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็ fixed odds ค่อนข้างคงที่เลยนะครับ fixed odds ค่อนข้างคงที่เลย ถามว่าที่หน้าปอ <coughs> ที่หน้าปอไหวไหม อือหือ ผมบอกเลยว่าน่ากลัวนะ <laughs> ไอ้เจ้าคายอีโอวาเนี่ย ดูแล้วค่อนข้างน่ากลัวนะครับ เพราะว่าแดงทุกดอกนะครับ แดงทุกดอกเลย เออ เพียงแต่ว่า มีอันดับโชว์ไหม เดี๋ยวผมขอดูนะ ไอ้โรมาเนียเนี่ยใน บ้านผลบอลเขาให้อันดับมาไหม ให้นี่ เห็นไหม ฟาลุนเนี่ยที่ห้าเจอกับยูนิเลียดิวิชั่นสองนะครับ โอ้โห ซุปเปอร์ลีก เนี่ยอะไรเนี่ย เฮอร์แมนสตัดเจอกับ ซี เอส คา อีโอวา ผมว่าน่าอยู่เจ้าบ้านอะนะครับ เนี่ย น่าอยู่ไอเฮอร์แมนสตัดเนี่ย ลองที่หน้าปอได้ เจ็ดแปด นะครับ เพราะงั้นในโรมาเนียเนี่ยอยู่เจ้าบ้านทั้งสองตัวใช่ไหม อ่า อยู่บอลต่อตัวหนึ่งก็คือฟาลูคอนเซนตาแล้วก็อยู่ที่เจ้าบ้านเหมือนกันแต่เป็นการลองหน้าปออีกตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้ข้ามไปที่ไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับ ไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่ง แอตลอนทาวเจอกับลองฟอส อ่า อันดับที่เท่าไหร่วะ แอตลอนทาวเจอกับลองฟอสใช่ไหม โอ้โห แอตลอนนี่มันลองจ่าฝูงเลยนะครับ อืม เจอกับที่สิบนะครับ ปรากฏว่าเรทราคาครึ่งควบลูกตั้งต้นมานะครับ น้ำล้นเลยนะครับ แล้วก็ยืนพื้นที่น้ำล้นมาด้วยนะครับ ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบัน ตั้งแต่เปิดอะ เรทเดียวกันเลยนะครับ ผมมองว่าไม่น่ารอด <laughs> ไอ้ลองฟอสเนี่ย ไอ้ลองฟอสเนี่ยไม่น่ารอดนะครับ ก็จะเห็นว่าจริงๆมันปริ่มนะที่ครึ่งควบลูกนะครับ มันเป็นราคาที่ค่อนข้างใกล้มากที่จะไปเป็นครึ่งควบลูกนะ แต่ว่าดูเดี๋ยวเพื่อนๆดูที่ครึ่งลูกนะ ครึ่งลูกมันจ่ายหกเก้าเองอะเห็นไหม แต่ราคาเซตเนี้ยนะครับ เซตเนี้ยตั้งแต่เปิดยันล่าสุดเนี่ย ราคามันมันจะไปถึงอยู่แล้วนะครับ ครึ่งควบเนี่ย แต่มันก็ยังไม่ถึงดีนะครับ ก็ยังไม่ถึงดี เพราะงั้นถ้าจะกินน่ะ ผมว่าโอกาสมันน่าจะเฉือนหรือเปล่านะครับ เพราะงั้นถ้าโอกาสเฉือนเห็นไหม มันเอาเปรียบไหมล่ะ อันเนี้ย ถ้าสมมติเพื่อนๆอยู่ที่ราคาครึ่งควบใช่ไหม อ่า มันจะได้ สี่สิบหก ใช่ไหม หนึ่งร้อยได้ สี่สิบหก กรณีเฉือนหนึ่งเม็ดใช่ไหม แต่ว่าถ้าท่านไหนที่กัดฟันไปอยู่ครึ่งลูกเลย จะได้ หกสิบเก้า นะ เนี่ยมันอยู่ที่การเลือกราคานะครับ มันอยู่ที่การเลือกราคาแล้วก็การดูที่ fixed odds แต่ว่าเชื่อว่าแอตลอนนะมีหนึ่งเม็ดบวกแน่ <laughs> หนึ่งเม็ดยืนนะอาจจะบวกไม่บวกไม่รู้แหละ แต่หนึ่งเม็ดยืนนะดูจาก rate ราคา ซึ่งมันแข็งแบบนี้นะครับ อืม บางท่านอาจจะมองว่าน้ำมันจ่ายน้ำล้นๆอย่างนี้ โอกาสจะขาดเนี่ยน้อยใช่ไหมโอกาสจะขาดเนี่ยน้อย มันน่าจะกินครึ่งอย่างที่น้าว่านั่นแหละ ก็จริงๆมันเป็นทรงนั้นแหละนะครับ แต่ว่าในจิตจิตวิทยาของมนุษย์เราอะเห็นหกเก้าก็ไม่อยากกดแล้ว <laughs> จริงไหมหลายท่านเป็นนะ พยายามเปลี่ยนมุมมอง เออ พยายามเปลี่ยนมุมมองนะครับ เอาที่เราได้เปรียบ แล้วเอาที่เราอ่านจาก rate ราคาได้ ก็ในเมื่อ rate ราคาเนี่ยมันบ่งว่าโอกาสเบียดมันสูงกว่าโอกาสจะชนะขาดนะก็ลองวัดใจดูว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่หน้าครึ่งควบลูก เก้าสอง หรือจะอยู่ที่หน้าครึ่ง หกเก้า แต่ผมยังเชื่อว่าแอตลอนทาวจาก rate ราคาน่าจะเอาชนะได้นะครับไปคู่ถัดไปคอกซิตี้มาแล้วไอ้ก๊อกเนี่ยไอ้ก๊อกเนี่ยน่าจะเป็นจ่าฝูงนะไอ้ก๊อกเนี่ยก๊อกที่หนึ่งนะครับเจอกับฟินฮาร์ฟที่สี่เอออันดับดีขึ้นมาหน่อยครับทีมเยือน อืมโหราคาทะลุจุดแตกทำไมมันทะลุโลกขนาดนั้นนะครับเออก๊อกทำไมราคามันประหลาดมหัศจรรย์อย่างนั้นนะเฮ้ยราคามันเพี้ยนหรือเปล่านะ <laughs> ราคามันเพี้ยนหรือเปล่านะเออตอนแรกมันมันครึ่งลูกเองนี่หว่าอืมเห็นไหมไปไปมามาทำไมอยู่ๆมันกระโดดกลายไปเป็นฟินฮาร์ฟวะเออผม save มาผิดหรือเปล่าคู่เนี้ยราคามันไม่ใช่เลยนะเนี่ยก๊อกเนี่ยอืมอืมคู่นี้ข้ามไปนะผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้ผม save มาผิดหรือเปล่าก็เพื่อนๆดูดิแล้วราคาณปัจจุบันมันไปลูกควบแล้วอะตรงนี้อะไรเนี่ยเออมัน error หรือเปล่าตอน save มาผมก็ไม่ทันดูนะอืมแต่ว่าคู่นี้ข้ามแล้วกันนะครับมันทำไมอยู่ๆกลายเป็นเป็นฟินฮาร์ฟต่อซะงั้นนะครับแล้วก็ราคามันก็ไม่ใช่อีกนะอืมอ่าข้ามนะคู่นี้นะเออขออภัยด้วยนะครับดู save เอา save เอานะเคอรี่เจอกับเบวันเดอร์เลอร์นะครับอืมเบบุกมาต่อที่หน้าปอปอขาวปอบวกสิบก็ว่าไปตาม rate ราคาโอ้ยหวาดเสียวมากครับไอ้เคอรี่เนี่ยจะทำให้ก้างติดคอหรือเปล่าครับสำหรับเบวันเดอร์เลอร์นะครับ rate ไม่ผ่านอ่ะอืม rate ไม่ผ่านนะครับแล้วก็ผมอยู่เคอรี่อ่ะอันเนี้ยนะผมอยู่เคอรี่นะแล้วก็ไปที่ ยู ซี ดับลินเจอกับ City United นะครับ อืม ราคาเนี่ยเปิดมาที่ครึ่งขาว ตอนนี้เป็นครึ่งควบลูกลบ เอ่อ ครึ่งควบลูก ลบห้าแหละนะครับ ลบห้าแหละ มันกดน้ำนะครับ มันกดน้ำ อืม ตอนครึ่งลูกเนี่ย ก็น่าจะสวยอยู่นะ เอ่อ ตอนราคาเปิดครึ่งลูกก็ ก็สวยอยู่ พอขยับมาเป็นครึ่งควบลูก อืมหือ ผมมองว่ายิงอ่ะ ยู ซี ดับลินอ่ะ มันอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวขออนุญาตนะ ยู ซี ดับลิน อยู่ที่สาม ทีตี้ อยู่ที่แปด นะครับ ผมว่ายิงอ่ะ อืม คู่นี้อีกเนี่ย เนี่ย ไอ้ ยู ซี ดับลิน เนี่ยนะครับ แล้วก็เรททุกอย่างมัน มัน มันไม่ได้ปล่อย เนี่ยเห็นไหม ครึ่งแรกเนี่ย ครึ่งได้เต็มเสีย แปดสอง เลยครับ แล้วก็หน้าปอเนี่ยได้แค่ แปดสี่ นะครับ ครึ่งลูกได้แค่ หกสี่ เห็นไหม เอาอีกแล้ว เออ เอาอีกแล้วนะครับ เพราะว่าไอเรทตัวเนี้ย มันไปไม่ถึงครึ่งควบไง มันยังอยู่ในหน้าของครึ่งลูก พอมันอยู่ในหน้าของครึ่งลูก นี่ไง มันก็กดน้ำสุดๆอยู่อย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าบอลทรงเนี้ย มันเอาเปรียบมาก คือถ้าไปถ้าโต๊ะพับเขาเปิดครึ่งควบลูกเนี่ย เพื่อนๆก็มีโอกาสได้ครึ่งหนึ่งสูงอะนะ ถ้าราคาเนี่ยสังเกตดูนะครับ มันจะกดน้ำครึ่งลูกต่ำมากอะ เออ คือ คือเวลา เวลาบอร์ดหรือโต๊ะเขาจะโดนอ่ะ เขาก็โดนให้แบบ อ้าว เองกินแต่ค่าจ่ายแบบน้อยๆอ่ะ แต่เวลากินกินเต็มๆอ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ยความได้เปรียบเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าคู่นี้ก็ยังน่าอยู่ ยู ซี ดับลิน ครับ ดูจากเรทราคานะ อ่า ไปที่เวกฟอร์ดเจอกับคอปลัมเบอร์นะครับ โอ้โห ราคานี้แข็งมาที่ครึ่ง ครึ่งขาวครึ่งบวกสิบเลยนะครับ แล้วก็เรทไม่ต้องพูดถึงอ่ะ มันผ่านอยู่แล้ว <laughs> เรทมันผ่านอยู่แล้วนะครับ เรทมันผ่านอยู่แล้ว แต่ผ่านที่ราคาครึ่งลูกนะครับ ผ่านที่ราคาครึ่งลูก คู่นี้ก็อยู่เวกฟอร์ดครับ ที่ครึ่งลูก เจ็ดเจ็ด นะครับ อืม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ไอซ์แลนด์ ดิวิชั่นหนึ่ง มาแล้วไอ้กินดาวิก ไอ้ตัวแสบนี่ อ้าว เห็นไหม ราคาเนี่ยประหลาดมากนะครับ ราคาเนี่ยประหลาดมาก ในบอร์ดเนี่ยมันให้กินดาวิกบุกมาต่อนะ แต่ว่าในหน้าของเอกชนเนี่ยเขาให้เล็กยาวิกต่อ <laughs> คู่นี้ก็ขอผ่านนะ เดี๋ยวผมไปเช็คราคาอีกทีอ่ะ เนี่ยราคาตรงเนี้ยไม่น่าใช่ มีสองคู่ที่ราคามันประหลาดก็คือคู่เนี้ย ไอ อาร์ เล็กยาวิก แล้วก็ไอ้ค็อกใช่ไหม อ่า ก็ขออภัยในสองคู่นี้นะครับ ที่เหลือก็ เอาเรทราคามาให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังก็ ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ติดตามกันหน่อยครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่กดติดตามเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาผมลงคลิปจะได้เด้งไปที่ หน้าหน้าเตือนหน้าแจ้งเตือนของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ขอความกรุณาในการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกันนะครับ คิดว่ามันไม่เดือดร้อนต่อตัวท่านนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาสมัคร รับทัศนะได้นะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ว่าข้อมูลมันก็ จะส่งถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับ ไม่ต้องมานั่งจ้องรอหน้าจอนะ เพราะว่าผมลงเมื่อไหร่ก็เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปดูได้เลยผ่านผ่านทางหน้าไลน์เลยนะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ ที ดี อี ดี เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับ ขอขอบพระคุณทุกการช่วยเหลือนะครับ ทุกการสนับสนุนผมนะครับ ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันช่วงค่ำครับ ว่าเราจะไปดูคู่ไหนที่ออกจอตู้นะครับ ก็โชคดีทุกท่านครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ